สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะ พี่น้องจะพามาทำซี่โครงหมูนึ่งซีอิ๊วนะคะ พี่น้องส่วนผสมก็จะมีซี่โครงหมูหั่นไว้แล้วเรียบร้อยค่ะหรือส่วนอันนี้ก็จะเป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็ขิงเนาะค่ะพี่น้องเอาไว้ห้องก้นหรือผสมเข้าไปเลยค่ะ พี่น้องก่อนสนึ่งเนาะค่ะก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจากทั้งแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะคะ มาค่ะทีนี้ไปกันเร็วๆเลยค่ะ หนูจะพาผสมซีอิ๊วเลยค่ะ ส่วนผสมค่ะ ก็จะมีซีอิ๊วซีอิ๊วนี่ให้เฮากะเลยนะคะพี่น้องเพราะว่าหนูเฮ็ดเป็นประจำเนาะค่ะหนูก็สิฮู้นี่ค่ะซีอิ๊วถ้ากะใส่ช้อน ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ พี่น้องแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล นิดนึงค่ะเดี๋ยวค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะพี่น้อง การทำนี่บ่ยุ่งยากค่ะ พี่น้องส่วนผสมมีแค่นี้อีหลีค่ะเข้าก็เอาหมูลงไปค่ะ เอาหมูที่เราหั่นไว้ค่ะซี่โครงหมูเลยค่ะ พี่น้องซี่โครงหมูเข้าก็เอามาคลุกเข้าให้เข้ากันกับเครื่องปรุงเข้าค่ะนี่ค่ะ ผู้ใดมีเวลาก็หมักทิ้งไว้จักสามสิบนาทีก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่อยเอามาเฮ็ดต่อนะคะหนูก็จะหมักทิ้งไว้สามสิบนาทีแต่ว่าผู้ใดบ่มีเวลาค่ะ พี่น้องก็นึ่งเลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถชิมรสได้อยู่แล้วค่ะซี่โครงหมูนึ่งซีอิ๊วนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อยค่ะทำสีนะคะเอาละค่ะ แล้วก็ตามด้วยขิงกระเทียมแล้วก็พริกไทยค่ะ ขิงนี่ที่เราใส่ลงไปนะคะพี่น้องขิงมันจะช่วยเฮ็ดให้หมูนุ่มขึ้นแล้วก็มีความหอมมากขึ้นเนาะค่ะกระเทียมพริกไทยนี่ก็เพิ่มความหอมค่ะพี่น้องเป็นสมุนไพรค่ะเฮ็ดให้หมูเราชวนกินเนาะค่ะนี่ค่ะ แต่ที่สำคัญค่ะบ่ได้เลยค่ะ พี่น้องคือขิงนะคะใส่ลงไปนำค่ะจะเฮ็ดให้หมูนึ่งซีอิ๊วเราเนี่ยหมูมันจะนุ่มขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวหนูจะหมักทิ้งไว้สามสิบนาทีค่อยมานึ่งกันต่อจ้าค่ะหลังจากเข้าหมักหมูทิ้งไว้สามสิบนาทีค่ะเข้าก็เอามานึ่งในน้ำที่กำลังร้อนเดือดแล้วนะคะ พี่น้องพอเข้าตั้งลังซึ่งให้น้ำร้อนเดือดแล้วเขาก็รีไฟลงค่ะรีไฟอ่อนนะคะ พี่น้องแล้วก็ค่อยเอาหมูลงไปค่ะ แต่ที่สำคัญนี่ค่ะ พี่น้องหนูขอแนะนำว่าให้น้ำเดือดจัดๆก็ได้ค่ะพอน้ำเดือดจัดๆแล้วเขาก็รีไฟกลางไฟอ่อนลงก็ค่อยนึ่งหมูไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยนึ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุกนะคะพี่น้องเวลานี้บ่ตายตัวนะคะสำหรับพวกเฮาหนุ่มๆสาวๆนี่สัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีก็พอค่ะพี่น้องแต่สำหรับหนูน่ะเฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินจะเอาชั่วโมงนึงนะคะพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะค่ะหนึ่งในจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องไปเรื่อยๆครบหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวหนูจะมาเปิดให้เบิ่งว่าหมูนึ่งซีอิ๊วหนูจะเป็นยังไงเนาะค่ะสำหรับขิงนะคะพี่น้องผู้ใดมีหลายก็ใส่ลงไปได้หลายๆเลยค่ะเพราะว่ามันจะซอยให้หมูนุ่มขึ้นค่ะแล้วจะมีความหอมนะคะพี่น้องนี่เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะสูตรนี้สไตล์นี้ง่ายๆค่ะพี่น้องใส่อาศัยแค่ว่าหนึ่งให้มันดนในจักหน่อยหนึ่งเพราะว่าผู้เฒ่ากินน้ำเนาะค่ะเอาละจ้าที่นี่เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งตอนที่ครบหนึ่งชั่วโมงเป็นจังไดค่ะถ้าหนึ่งชั่วโมงบ่เปื่อยหนูก็จะนึ่งต่ออีกสามสิบนาทีค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันค่ะตอนหนึ่งชั่วโมงจ้า เอาละจ้าพี่น้องหลังจากหนูนึ่งมาได้หนึ่งชั่วโมงนะคะพี่น้องเดี๋ยวหนูสิพามาเบิ่งว่าเป็นจังไดค่ะ สีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องเข้ากับคนนะคะพี่น้องคน ให้น้ำ ซีอิ๊วนี่ค่ะเข้าไปกับหมูค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หนูอยากให้พี่น้องได้กินเลยค่ะพี่น้องหอมหวนหวนเลยแล้วก็พี่น้องสามารถชิมได้ด้วยค่ะชิมรสได้ว่ามันจืดมันจางมันเค็มบ่มันจางไปบ่หรือว่าจั่งใดค่ะเราก็สามารถเติมซีอิ๊วได้อีกค่ะเพราะว่าหมูเราเริ่มสุกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องนะคะพวกเราเนี่ยค่ะสาวๆส่ำนี้พอดีกินเลยค่ะกำลังดึงๆกำลังแซ่บนะคะพี่น้องแต่ว่า หนูจะตุ๋นให้ผู้เฒ่านะคะพี่น้องหนูจะตุ๋นอีกสักสามสิบนาทีก็เป็นหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะพี่น้องสำหรับ บ้านเฮานะคะมีเตาถ่านเตาหยังจะเหมาะกว่าค่ะพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดเตาแก๊สนี่ค่อนข้างจะเปลืองแหน่ค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตชิมก่อนค่ะพี่น้องเพราะว่าจั่งใดอีกสามสิบนาทีหนูจะได้เติมซีอิ๊วได้หรือว่ามันจืดไปค่ะ อืมโอเคอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับหนูนี่หนูว่าจืดไปหน่อยนึงค่ะอยากเติมซีอิ๊วอีกหน่อยนึงแต่ว่า ให้ผู้เฒ่ากินเอาส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง นะคะแล้วก็ในน้ำซีอิ๊วนะคะพี่น้องน้ำตุ๋นเท่านี้ค่ะก็จะมีกลิ่นของขิงแล้วก็รากผักชีแล้วก็พริกไทยกระเทียมพี่น้องแนะนำเลยเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดสูตรนี้เด้อค่ะสูตรที่หนูพาเฮ็ดเนี่ยค่ะส่วนผสมนี่บ่มีหยังค่ะก็มีซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายแล้วก็ผงปรุงรสแค่นั้นค่ะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำทำสีเนี่ยค่ะพี่น้องเพราะว่า ถ้าบ่มีสีนี่หมูเราสิเป็นสีขาวเลยค่ะพี่น้องสิบ่เป็นตากินเนาะค่ะแต่ว่าที่ขาดบ่ได้คือขิงรากผักชีแล้วก็กระเทียมพริกไทยใส่ลงไปนำเด้อค่ะพี่น้องนี่หนูอยากให้พี่น้องได้กินนะคะแซ่บอีหลีค่ะ ขอชิมอีกหน่อยนึงค่ะ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง โอเคแล้วล่ะ เพราะว่าในน้ำซุปนะน้ำซีอิ๊วมันจะมีความเค็มแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าในตัวหมูอาจจะจืดนะคะ พี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวหนูตุ๋นไปอีก สามสิบนาทีค่ะ พี่น้องแล้วหนูจะมาจัดใส่จานให้เบิ่งค่ะว่า ซี่โครงหมูนึ่งซีอิ๊วเป็นจั่งใดสูตรหนูสไตล์หนูเลยค่ะพี่น้องถ้าเป็นซี่โครงหมูอ่อนนี่ก็แนะนำว่า นึ่งจั่งซี้แล้วเอามา เอ่อหมักกับน้ำผึ้งแล้วไปย่างค่ะพี่น้อง สิแซ่บเพราะว่าเรานึ่งแล้วหมูเราก็เปื่อยแล้ว แล้วก็ไปย่างก็สิแซ่บนะคะ เอาเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆเฮ็ดไปนำคุยไปนำเนาะค่ะบ่ต้องมีพิธีรีตองอิหยังมากมายค่ะ พี่น้องเว้านัวหัวม่วนกันไปค่ะ เอาอีกสักสามสิบนาทีเดี๋ยวหนูมาจัดใส่จานให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะ พี่น้องซี่โครงหมูนึ่งซีอิ๊วกำลังหอนๆควนหวนๆเลยค่ะ พี่น้องวิธีการทำบ่ยุ่งยากเลยนะคะก็จะเสียเวลาแน่ในการตอนนึ่งนะคะ พี่น้องเพราะว่า เอ่อสำหรับพวกหนูนะคะผู้เฒ่าเพิ่นกินบ่ได้เลยต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งเลยค่ะ พี่น้องกว่าจะได้ซี่โครงหมูนึ่งซีอิ๊วจานนี้ออกมาค่ะ รสชาติก็จะมีเค็มๆหวานๆนิดๆหวานนี่คือหวานของเอ่อน้ำเอ่อซุปที่เป็นน้ำกระดูกหมูออกมานะคะ พี่น้องเพราะว่าเราบ่ใส่น้ำตาลเยอะเราบ่ต้องการให้เป็นอาหารหวานจากน้ำตาลนะคะ ก็จะมีรสชาติกลมกล่อมหอมกระเทียมพริกไทยรากผักชีที่สำคัญคือขิงค่ะ พี่น้องโอ้ยใส่ลงไป ซอยให้หมูนุ่มหอมหอมค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ พี่น้องวิธีการทำก็เฮ็ดให้เบิ่งละค่ะ ผู้ใดสนใจมักก็เฮ็ดตามก็ได้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ บอกก็ไปก็มาอยู่พี่น้องสิว่าเป็นอีหยังค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอเด้อจากทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เขามาบอกนัวหัวม่วนเขาเมื่อกี้เขาห่วมผ้าในกันค่ะ พี่น้องมาค่ะ วันนี้พามาทำซี่โครงหมูนึ่งซีอิ๊วมากินข้าวในกันจ้า